เพชรโจเซฟสอบุญรักษ์เลยไปถึงคู่บางโคนเอราวัณฟาร์มกับโมวิวบุญกระสันเศษ เลยไปถึงก้องสุวรรณ สอบุญรักษ์กับสกิปลูกหนองฮีนะครับ อาได้แล้วครับ ประเภททางด้านแดงแล้วก็ น้ำเงินครับ แดงก็ คู่นี้ก็ถือว่าผ่านมาเสียเดี่ยวไก่ชนคุณ สุริยาเชิดชูและขอบคุณแฟนมวยที่ให้การสนับสนุนมันทุกคู่นะครับ ยกที่สองครับมวยหญิงมวยเล็กแปดพันบาท คู่ต่อไปเดิมพันมีส่งนะครับเพชรหนองจานกับบรรพชิตเกียรติกองพล เอาละครับแฟนบอลรอเชียร์ประเภทเบอร์หนึ่ง ปาดหัวตัวเท่าทั้งคู่ครับ อ่า แดงเพชรดอกฟ้าน้ำเงินเพชรแสนคมโพส้มเทียน แดงจากหนองฮีครับน้ำเงินจากบ้านยันใหญ่เมืองร้อยเอ็ด นะครับถือว่าน่าจับตาดูทั้งคู่ เอาละครับ เอาให้ชนะให้ได้ขาด เอาละครับแปดพันครับจะไปอยู่ที่หนองฮีหรือว่าไปอยู่ที่เมืองครับเอาคู่ต่อไปมารอที่มุมเลยครับมารอที่หลังประชาสัมพันธ์เลยครับ ยกสามแล้วออกเขาออกเลยแล้วออกเลยครับ นี่แดงเนี่ยประเภทดำดีสีไม่ตก ผิวสีต่างกันแล้ว แต่ว่าหัวใจมันต่างกันหรือเปล่าอ้าวสู้ครับ ประเภทใจรวมที่อาแม่ บาดหัวตัวเท่าเข้าหา เพชรแสนคมเพชรน้องฟ้าเข้าไปล็อกไม่ได้เข่าซ้ายขวาไปได้สามสี่ทีครับ ออกมาว่ากันไปกลางเวทีครับ เอาละครับ เดี๋ยวได้หลายสิ่งหลายอย่างกันมาหนักได้ทำได้เยอะเลยแม่ ยอมเลยในยกนี้เพชรแสนคมเพชรน้องฟ้า นะครับ โต้ตอบสวยๆเหมือนกันสองสามดอกออกมาไหม โอ้ ไปโดนดอกเลยครับอยู่ได้ชัด เป็นแต่ว่าถึง เพชรแสนคมชนะน็อกในยกที่สามนะครับ
ครับสำหรับมืออื่นกับเบิ้งกระบวนแห่ เบิ้งจูบังไฟ นะครับเบิ้งหมอลำก่อนสิ่งนะครับ
สามยกครับสามยก สามยกครับสามยก แล้วก็เลยไปถึงคู่ของ เพชรใจกล้า บนไก่ชนกับต้นไทรทีทัศฟาร์มเลยไปถึงคู่ของ ศิวกรเล็กศิษย์สักปราบกับทองคูณสิทธินันเชิงรับทราบตามนี้ครับเอาสิบเจ็ดคู่รับทราบตามนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครับ สามยกครับมวยคนที่สามยก คู่ต่อไปมารอที่หลังประชาสัมพันธ์ครับเพชรโจเซฟสองปุยลักษณ์ส่งมา เจ็ดพันสามร้อย บาท ทีมงานเพชรโจเซฟมีเดิมพันส่งมาครับคู่ต่อไป เจ็ดพันสามร้อย บาท เด็กๆมุมน้ำเงินลงเชียร์ข้างล่างครับเดี๋ยวเด็กขึ้นมาครับเอาลงเชียร์ข้างล่างเลยครับลงข้างล่างเลยครับอันตรายลงข้างล่างเลยครับ นักมวยทั้งคู่ได้ชกครับแต่ว่าก็ ให้เกียรติกับคู่มวยที่เขามาก่อนก็ต้องขออภัยแฟนมวยด้วยนะครับ เพราะว่ามวยบางทีก็มวยต่อยสามยกนะครับมวยเยอะ ได้ต่อยทุกคู่ครับแต่ว่าก็ ถ้าไม่ยังไม่ประกาศก็จะเพิ่ง นะครับก็ถือว่ามารับขึ้นก็ ก็ขออนุญาตนะครับตามสเต็ป ทีมงานของฟุกน้อยคนที่ตังมาวางมารับตังคืนครับ เอาสามยก หมดนายขอเสียงปีขึ้นอีกหน่อยครับเบาเกินไป เพิ่มอีก ยกสามครับ ยกสามยกสุดท้ายคู่ต่อไปมารอหลังประชาสัมพันธ์เลยครับ ฟุกน้อยกับเพชรโจเซฟครับ ว่ากันล็อกได้ล็อกเลยหนักๆต้นกล้ามวยไทยเปิดโอกาสให้ เดินเข้าไปเดินเข้าไป เพชรหนองจานแดงน้ำเงินบางพินิจ แต่ว่าต้นกล้าบ้างมันก็ถือว่าใจสู้ครับสามยกมวยเยอะ ให้โอกาสสามยกครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ของบางโคนเอราวัณฟาร์มกับโมบิลผมเป็นวันเฟรม ลอยไปถึงคู่ของ ก้องสุวรรณสอบุญยลักษณ์กับสมิธลูกหนองหีบ แล้วก็เป็นคู่ของเพชรใจกล้า ดนใจชนกับต้นไทรพีพัฒน์ฟาร์ม เลยไปถึงคู่ของศิวกรเล็กสิทธิ์สังปราบกับทองคูณสิทธิ์พนันเชิงเป็นคู่เอกของรายการอีกคู่หนึ่งครับ สามยกครับ ทางด้านแดง เป็นหน้าที่ของฟุกน้อยสิทธิ์เพชรเชิงน้ำเงินเพชรโจเซฟสอบุญลักษณ์ เอายกที่หนึ่งครับ เอาใจใหญ่ใส่กันนะขวัญใจวัยรุ่น ขวัญใจรถแห่ เตรียมตัวติดต่อเลยครับทางด่วน เอาอัดได้อัดเลยโอ้ อยากดังของแจกจัดให้ มา สามยก อยู่ประเภทมัดทุกเป็นหรือเปล่า หรือว่าเป็นขวัญใจน้ำท่อมอาอาด สู้ครับเอา ไปสู้อาดครับไอ้ อาดเข้าไปครับนี่ต้องสู้ ต้องสู้ครับ บนเวทีไม่มีใครที่ดีกว่าเราจะสู้ครับ ดวงใจของหัวหน้าค่ายดวงใจโปรโมเตอร์ อ่า ได้สู้โอ้ยแม่สวนมาเหมือนกันครับแม่ เจ็บไปเหมือนกันครับโดนศอกไปดอกหนึ่งฟันได้ฟันเลยครับ เอาเข้าไปครับน็อกได้น็อกเลยนะครับยึกยักยึกยัก อัดได้อัดเลยครับไม่ต้องรออัดเลยอัดเลยเอา บนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อนครับเอาใจแฟนเอาใจโปรโมเตอร์เอาใจหัวหน้าค่าย อัด อัดตบเอี้ยงบนเอี้ยงแทงแทงเข้าไปครับ ไม่โต้ไม่ตอบ โต้ไม่หนักเอาอัด อัดไปอยู่ อยู่ไหมอยู่ไหมเอา นะฮะก็เป็นศึกที่แฟนมวยจะต้องได้ชมกันฮะเอา คู่พิเศษคู่เอกคู่รองของรายการนี่เยี่ยมยศสุดยอดเลยทีเดียวครับ คู่เอกเจ็ดคู่เอกของรายการนะครับ วันที่สิบสามที่สนามมวยเบเกอร์ไฟศึกดาวรุ่งหนุ่มกอส ครับ จับเวลาหาความสุขก่อน นี่เป็นคู่ที่สิบสามนะครับ ดำแดงก็หาทางด้านของฟุกน้อย นี่ครับประเภทเจาะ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 เอาให้อยู่เลยครับล็อกได้ล็อกเลย ยืนปลายทางมากำปั้นอัดปั๊บเลยอัดให้อยู่อยู่ไหมไม่อยู่ ต้องตีครับ เอาอัดเลย อัดไป นี่ถอยยิ่งอัดยิ่งถอยยิ่งอัดตี เอามาสวนมาล็อกได้ล็อกเลยครับ ใส่ใส่ใจมือล็อกเลย ยอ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 กรรมการมองนะครับ ประเภทล้มมวยเนี่ยไม่มีโอกาสตายยิงต้องทำให้น็อก ทำได้ล็อกได้ล็อกเลย โอ้ เอาไม่ไหวครับเอาเป็นว่าทางดำแดงฟุกน้อย ชนะน็อกในยกที่สองนะครับ เอาแฟนมวยจ่ายกันข้างล่างจ่ายกัน